สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูเจ้า Fox สีดำนะครับผมFox สีดำนะครับ Fox 200 cc นะครับ อันนี้จัดชุดเซตมาพร้อมพ่วงเลยนะครับ พ่วงเราก็จะเป็นพ่วงแบบเปิดด้านท้ายนะครับ อย่างนี้นะครับเปิดออกด้านข้างนะครับอย่างนี้นะครับผมแข็งแรงครับผมพ่วงรับน้ำหนักได้500 โลนะครับผม ความสูงนะครับจากด้านล่างถึงด้านบนนี้นะครับ55 เซนเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1 เมตรนะครับผมยาวอยู่ที่เมตร20นะครับผมอันนี้ตัวพ่วงนะครับ ซื้อรถนะครับ Fox 64,900 บาทนะครับผม ถ้าซื้อพ่วงต่างหากเนี่ยพ่วงราคา 12,900 บาทนะครับผมไม่รวมจัดส่งแล้วครับค่าจัดส่งอีก 1,500 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อรถพร้อมพ่วงในราคา 76,900 บาท จะส่งให้ฟรีเลยครับผมทั้งพ่วงด้วยนะครับจะส่งให้เลยนะครับผม ตัวนี้ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมมีไม่เยอะนะครับตัวนี้มีไม่เยอะนะครับเราจัดโปรไม่เยอะนะครับสำหรับเจ้า Fox พร้อมพ่วงนะครับผม